สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มแปดนะคะ ก็จะได้มานำเสนอข้อมูลที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ที่เป็นการเรียนรู้ใหม่ แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อเรายังไงต่อใครยังไง แล้วก็เอาไปทำอะไรบ้างนะคะ ซึ่งสิ่งที่เราพวกเราได้เรียนรู้ใหม่นะคะ ก็คือ การปลูกมะนาวนะคะ ไม่จำเป็นต้องปลูกในปูนซีเมนต์อย่างเดียวค่ะ เรายังสามารถปลูกในยางรถยนต์ ตะกร้าเข่งอะไรได้มากมายค่ะ ซึ่งในการปลูกนั้นเพียงแต่ว่าเราต้องปิดข้างล่างค่ะ ปิดไม่ให้รากนั้นออกมา เออออกมาสู่ดินข้างนอกค่ะ เพื่อเป็นการควบคุมการเจริญเติบโตของรากค่ะ แล้วก็มีการกระตุ้นการแตกยอดของมะนาวค่ะ ซึ่งกระตุ้นการแตกยอดของมะนาวนั้นก็คือ การที่เราตัดบ่อยๆค่ะ ตัดบ่อยๆเพื่อหลอกล่อให้มันเจริญเติบโตขึ้นมาอีกค่ะ แล้วก็มีการเออมีการคัดเลือก มีการคัดเลือกสายพันธุ์ค่ะ ซึ่งเหมือนพันธุ์แป้งพิจิตรแล้วก็พันธุ์ตาตาฮิตินะคะ เป็นการเป็นสายพันธุ์ที่เจริญเติบโตได้ดีค่ะ มีผลดก แล้วก็ยังทนทานต่อโรคแคนเกอร์ด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับต่อมานะคะก็จะเป็นเป็นประโยชน์ต่อใครนะคะ อย่างแรกนะคะต่อตนเองก็คือเหมือนแต่ก่อนเราไม่รู้วิธีวิธีปลูกมะนาวหรือว่าอาจจะรู้แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเออเราสามารถที่จะปลูกมะนาวใส่ในบ่อซีเมนต์ได้แล้วก็อ่าหรือเราอาจจะไปหาความรู้ในการดูแลรักษาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เมื่อเราทำสำเร็จเราก็อาจจะไปอ่านำไปสู่ครอบครัวของเราก็คือการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแต่ก่อนอ่านี่ที่เห็นวันนี้นะคะก็คือบางคนเนี่ยทำอาชีพหลักเป็นอาชีพทำนาอย่างเงี้ยแล้วแบบพอมาปลูกมะนาวอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนได้ผลดีแล้วแบบเหมือนมะนาวเนี่ยการปลูกมะนาวเนี่ยเป็นอาชีพหลักแล้วแบบการทำนาเป็นอาชีพรองอะไรเงี้ยมันก็เป็นการที่แบบทำให้เราได้ผลผลิตหรือว่าเป็นอาชีพอย่างหนึ่งที่ทำให้เราแบบอยู่ได้อะค่ะแล้วก็หลังจากนั้นอะหลังจากที่เราขยายผลในครอบครัวของเราแล้วครอบครัวเราอยู่ได้แล้วเราก็นำไปขยายผลให้กับเกษตรกรในชุมชนของเราได้ค่ะ
ค่ะสำหรับจะเอาไปทำอะไรนะคะ อย่างแรกเราก็ต้องมาปรับใช้กับในชีวิตประจำวันของเราก่อนนะคะ ก็คือเราต้องเริ่มทำกับตัวเราเองก่อนใช่ไหมคะ ถ้าเราได้เหมือนกับการนำมะนาวไปปลูกอะค่ะ ก็เราไปใช้ปุ๊บเนี่ยเราก็มีการถ้าได้ผลขึ้นมา เราก็มีการเหมือนกับว่าเปลี่ยนเป็นพืชอย่างอื่น ซึ่งการทำเนี่ยมันจะดีเป็นผลประโยชน์กับคนที่มีพื้นที่จำกัด เหมือนอย่างเช่นพิมพ์เนี่ยอยู่ภูเก็ตภูเก็ตใช่ไหมคะ พื้นที่ก็อาจจะเป็นพื้นที่จำกัด เราก็สามารถที่จะแบบนำไปปรับใช้ไม่ว่าจะเป็นมะนาวหรืออาจจะเป็นพืชผักสวนครัวต่างๆ เราไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องทำเพื่อเป็นการทางเศรษฐกิจเท่านั้นนะคะ เราอาจจะเอาไว้ใช้ในครอบครัวก็ได้ค่ะ อีกอย่างก็คือการเผยแพร่ความรู้นะคะ เหมือนวันนี้ถึงแม้เราจะไม่ได้แบบลงมือเอาไปทำที่บ้านจริงๆก็ตาม แต่ความรู้ที่ได้เรามาเนี้ยเราสามารถเอาไปเผยแผ่ให้กับคนที่สนใจต่อไปค่ะ
ครับในส่วนของผมนะครับอยากจะเพิ่มเติมในส่วนของการเลี้ยงหมูหลุมนะครับผมหมูทราบไหมครับว่าการเลี้ยงหมูหลุมนั้นเราสามารถเอาดินไปขายต่อได้ทราบไหมครับก่อนหน้านี้อ่าพอจะทราบใช่ไหมครับแต่ผมเองนะครับแล้วก็น้องๆนะครับได้ปรึกษากันเราเพิ่งรู้ครับว่าการเลี้ยงหมูหลุมนั้นเราต้อง ใช้ใบไม้นะครับเศษวัสดุ ที่จากธรรมชาตินะครับลงไปปูพื้นก่อนแล้วก็เพื่อให้หมูเนี่ย ขับถ่ายออกไปขับถ่ายลงไปนะครับแล้วก็เกิดการหมักหมมจากจุลินทรีย์พอหมูจากตัวเล็กกินอาหารกินอาหารถ่ายออกถ่ายออกเริ่มโตครับสุดท้ายเราจะขายหมูได้นะครับซึ่งกำไรการขายหมูในบางทีแค่ห้าร้อยพันต่อตัวเลี้ยงมาตั้ง สองถึงสาม เดือนใช่ไหมครับแต่ดินที่เราวางแผนไว้ตั้งแต่แรกนะครับขายกระสอบละ สามสิบถึงสี่สิบ บาทได้อีกเกือบยี่สิบกระสอบก็ปาเป็นเงินเกือบ หนึ่งพัน แล้วใช่ไหมครับนี่คือคือประโยชน์อีกส่วนหนึ่งที่เราคิดว่าเราได้รู้มาใหม่นะครับซึ่งเราก็จะนำความรู้ตรงนี้นะครับ ไปไปบอกให้กับชาวบ้านที่เขาอาจจะเข้าใจแค่ว่าหมูหลุมอ่ะก็เลี้ยงให้ มูลหมูเนี่ยอยู่ในดินแล้วก็เอาแต่มูลไปไม่ได้ใส่ในส่วนของพืชหรืออะไรไปนะครับผม ครับแล้วก็สำหรับการนำความรู้ไปใช้ต่อสำหรับเรื่องของสุขภาพนะครับซึ่งผมก็เห็นว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ที่ทราบก็คือเรื่องของออร์แกโนฟอสเฟต โมเมทิลฟังฟูรานแล้วก็คาร์โบฟูรานใช่ไหมครับที่รักษาโรคแคนเกอร์ครับผมในส่วนนี้เราอาจจะต่อยอดได้ในการว่าเราเราห้ามเขาใช้ไม่ได้นะครับแต่ว่าเราอาจจะ ไปบอกว่าใช้อย่างไรให้ปลอดภัยนะครับซึ่งทางกลุ่มของเราก็เห็นว่าเป็นเรื่องที่สำคัญครับขอบคุณมากครับผม